ถ้าเราอ่านกันตามตำนานเนี่ยหลายคนก็จะคิดว่าเทพเฮดีสหลงรักแค่เทพีเพอร์เซโฟนีแล้วก็ไม่ได้มีชู้ใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเทพเฮดีสนะคะมีคนรักอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็มีชู้ด้วยหนึ่งคนนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นนางไม้ทั้งคู่เลยนะคะ เอะจะว่านางไม้ก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าเขาก็มีกลุ่มของพวกเขา เราเรียกพวกเขาว่าเหล่านิมค่ะ เหล่านิมเนี่ยเป็นตัวตนที่กำเนิดมาจากเทพเทพีที่ถูกจัดอยู่ในชั้นรองนะคะ กล่าวคือเป็นตัวตนที่ผูกติดอยู่กับธรรมชาติ มีอำนาจ มีเวทมนต์ มีพลังเหมือนกัน สามารถจำแลงร่างได้หรือว่าแปลงกายได้มอบพรได้นะคะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความงามทุกคนเลยนะคะ แม้ว่าจะงามน้อยกว่าเทพีอโฟรไดทีก็ตามนะคะแต่ก็ด้วยความงามที่เป็นที่ประจักษ์เนี่ยแหละทำให้พวกเขาเนี่ยมี story มีเรื่องราวเรื่องเล่าอยู่ในตำนานกรีกมากมายเลยค่ะ หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจของพวกเขาก็จะเป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเหล่าวีรบุรุษนะคะ แล้วก็ story รักๆใคร่ๆนะคะของกลุ่มเทพนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จินจะพาทุกคนไปฟังเรื่อง ชู้รักและคนรักของเทพเฮดีสเนี่ยเรามารู้จักกับเหล่านิมที่เหลือกันก่อนนะคะ เหล่านิมเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นแปดกลุ่มด้วยกันนะคะ แต่ว่าจริงๆจะบอกว่าแบ่งเป็นแปดกลุ่มทั้งหมดเนี่ยก็ไม่เชิงนะ เท่าที่ซินเช็คเช็คดูอ่ะ เหมือนว่าเขาจะค่อนข้างกระจัดกระจาย แต่ว่าซินรวบรวมมาได้ประมาณแปดกลุ่มดังนี้ค่ะ นิมกลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มไนแอด ไนแอดเนี่ยเป็นนิมน้ำจืดนะคะก็จะมีเพเกอานะคะ เป็นนิมน้ำพุและบ่อน้ำ คริเนอานะคะ เป็นนิมน้ำพุอย่างเดียว เลมนาเดสนะคะ เป็นนิมทะเลสาบ โพทาไมเดส เป็นนิมแห่งแม่น้ำ เอลิโอโนเม เป็นนิมแห่งหนองน้ำนะคะ กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มไดแอดนะคะ ไดแอดเนี่ยเป็นนิมต้นไม้ ไดแอดเนี่ยเป็นนิมที่เราไม่ได้เจอในต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาจะอยู่ตามต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มากกว่า ซึ่งไดแอดเนี่ยคือนิมที่เกิดมาพร้อมกับ ต้นไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งโดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าจะมีไดแอดชนิดหนึ่งที่เรียกว่าฮามาไดแอดที่เขาเนี่ยจะเกิดมาพร้อมกับต้นไม้นี้ แล้วก็ผูกพันกับต้นไม้นี้มากๆนะคะ ถ้าต้นไม้ตายพวกเขาก็จะตายด้วยนะคะในบรรดาไดแอดนะคะ เขาก็จะจัดตามชื่อของต้นไม้ที่พวกเขากำเนิดมาพร้อมกันนะคะ อย่างเรื่องราวของ มาเรียแอร์นะคะ เป็นนิมแห่งต้นแอช ซึ่งกำเนิดมาพร้อมกับเทพีอโฟรไดทีนะคะ ในตำนานช่วงที่เทพโครนอสเนี่ยเฉือนอวัยวะของเทพอูรานอส สิ่งที่หลุดออกมาเนี่ยไม่ได้มีแค่อวัยวะนะคะ แต่ยังมีเลือดจำนวนมหาศาลด้วย ซึ่งเลือดหยดหนึ่งที่หล่นลงไปบนพื้นหญ้าเนี่ยก็ได้กำเนิดมาเป็นต้นแอชนะคะ ซึ่งก็มีนิมมาริแอร์อาศัยอยู่ในนั้นนั่นเองนะคะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะกำเนิดไปเป็นฟิวรี่นะคะ เป็นอีกตัวตนหนึ่งที่กำเนิดมาพร้อมกับเทพีอโฟรไดทีเช่นกัน แต่ว่าไม่ใช่นิมนะคะ ก็เลยจะยังไม่กล่าวถึงในคลิปนี้เนาะ ต่อมานะคะ เรายังอยู่ในกลุ่มของไดแอดอยู่นะ ก็จะเป็นไดแอดที่ชื่อว่าดัฟนีนะคะ เป็นนิมรอเรลนะคะ ก็คือเป็นนิมที่กลายเป็นต้นรอเรลนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนิมที่ชื่อว่าโอไรเดสนะคะ เป็นนิมต้นสนนั่นเองนะคะ คือซินมั่นใจว่าซินน่าจะต้องสะกดผิดบ้างแหละ แต่คือก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจซินหน่อยนะคะ ซินอาจจะอ่านไม่ค่อยถูก แต่ว่าเดี๋ยวซินจะขึ้นซับไตเติลเอาไว้ให้นะคะ ถ้าซินอ่านผิดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกซินได้นะคะ สองกลุ่มผ่านไปแล้วนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นน้ำจืด เป็นนิมน้ำจืด กลุ่มที่สองเนี่ยเป็นอ่าเหล่านางไม้นะคะ กลุ่มที่สามของเรานะคะก็จะเป็นกลุ่มของโอริแอดนะคะ เป็นนิมแห่งเทือกเขา พวกเขาจะไม่ค่อยมีชื่อเรียกแยกแบบเป็นเทือกเขาสูงเทือกเขาต่ำไม่มีค่ะ จะเรียกเป็นโอริแอดทั้งหมดนะคะ กลุ่มที่สี่นะคะ เป็นกลุ่มเนเรอิดนะคะ เป็นนิมแห่งท้องทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเนเรอิดเนี่ยมีมากถึงห้าสิบตนด้วยกันนะคะ เป็นบุตรีของเทพเนเรอุสนั่นเองค่ะ กลุ่มที่ห้านะคะ ก็คือกลุ่มโอเชียนิสนะคะ เป็นนิมแห่งมหาสมุทรเมฆแล้วก็ฝน เป็นธิดาของเทพโอเชียนัสนะคะ มีมากถึง สามพัน ตนด้วยกันนะคะ กลุ่มที่หกนะคะ คือไลโมแอดนะคะ คือนิมแห่งทุ่งหญ้าแล้วก็ดอกไม้ กลุ่มที่เจ็ดนะคะ เป็นกลุ่มไฮแอดนะคะ จะเป็นกลุ่มนิมสายฝนแล้วก็เป็นกลุ่มนิมของดาววัวหรือว่าราศีพฤษภนะคะ กลุ่มที่แปดเนี่ยถูกจัดอยู่ในกลุ่มอื่นๆนะคะ กล่าวคือกลุ่มอื่นๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับนางไม้หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรายน้ำนะคะ ในกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็จะมีออเรนะคะ เป็นนิมแห่งสายลม เฮสเปริเดสนะคะ เป็นนิมผู้พิทักษ์สวนต้นไม้ทองคำนะคะ แล้วก็แลมพาเดสนะคะ เป็นนิมผู้ติดตามเทพีเฮคาที แล้วก็มาเรียเดสนะคะ เป็นนิมต้นแอปเปิล เป็นผู้พิทักษ์แกะ อาไซเดสนะคะ เป็นนิมแห่งป่าละเมาะและหุบเขา เนพาแอนะคะ เป็นนิมแห่งหุบเหวลึก แล้วก็สุดท้ายนะคะ โคริซิเยนะคะ เป็นนิมแห่งภูเขาพานาซัส กลุ่มของนางไม้ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วมันก็คร่าวๆนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันด้วยในเรื่องของ story ของเหล่านางไม้แล้วก็พรายน้ำกันดีกว่านะคะ story แรกเนี่ยก็จะเป็นของดัฟนี่นะคะ ดัฟนี่เนี่ยเป็นนิมน้ำพุนะคะ story ของดัฟนี่ที่จากนิมน้ำพุเนี่ยกลายไปเป็นนิมต้นลอเรลนะคะ เกิดจากที่ดัฟนี่หรือว่าดัฟเน่นะคะ ถูกเทพอพอลโลตามจีบ แต่ว่าเธอเนี่ยปฏิเสธแล้วก็พยายามวิ่งหนีแล้ว แต่หนีเท่าไหร่ก็ไม่พ้นจริงๆนะคะ เธอจึงอธิษฐานต่อบิดาของตนเอง เทพแห่งแม่น้ำ ให้ช่วยปลดเธอจากร่างนี้นะคะ ให้เธอหนีเทพอพอลโลได้ ดัฟเน่นะคะจึงถูกเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นต้นลอเรลนะคะ ต้นลอเรลจึงได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะและความบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ ในบทประพันธ์ของโอวิดนะคะ เขียนเรื่องเกี่ยวกับมินเทหรือว่ามินเนี่ยเป็นชู้รักของเทพเฮดีสนะคะ แต่ถ้าอ่านดูดีๆแล้วอาซินรู้สึกว่า story เนี้ยเทพเฮดีสไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมินเทเลยทุกคนลองฟังดูนะคะ ว่ากันว่ามินเทหรือว่ามินเนี่ยเป็นนิมแห่งแม่น้ำโครทัสนะคะ แม่น้ำในยมโลก มินเทเนี่ยเป็นนายแอดที่ตามตื้อเทพเฮดีสตลอดนะคะ แล้วก็วางตัวไม่เหมาะสม แม้กระทั่งหลังจากที่เทพีเพอร์เซโฟนีเนี่ยขึ้นครองเป็นราชินีแห่งยมโลก มินเทก็ยังวางตัวไม่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ตามตื้อเทพเฮดีสอยู่เสมอ จนทำให้เทพีเพอร์เซโฟนีไม่พอใจนะคะ เสกให้มินเทกลายเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆที่เรียกว่ามิ้น ซึ่งภายหลังเนี่ยก็มีการใช้ต้นมิ้นนะคะ เป็นพืชที่สร้างกลิ่นหอม ถวายให้กับองค์เทพีเพอร์เซโฟนีและเทพีดิมิเทอร์ค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยฟังเรื่องนี้นะคะ สามารถย้อนกลับไปฟังได้ในคลิปของเทพีเพอร์เซโฟนีเลยนะคะ ต่อมานะคะเป็น story ที่ถูกจดบันทึกเอาไว้ของสตราโบนะคะ เขาเล่าเอาไว้ว่าเทพเฮดีสเนี่ยก่อนที่จะมีเทพีเพอร์เซโฟนีพระองค์เนี่ยมีหญิงที่รักอยู่แล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแก้วตาดวงใจเลยนะคะ หญิงที่ว่านั้นก็คือนิมตนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าลิวเค ลิวเคนะคะเป็นโอเชียนิดนะคะ หรือว่าเป็นนิมท้องทะเล เป็นนางเงือกที่เทพเฮดีสเนี่ยตกหลุมรักนะคะ แล้วก็ ใช้คำว่าเป็นที่รักยิ่งของเทพเฮดีสเลยก็ว่าได้นะคะ
ก็ริวเคนะคะเป็นหนึ่งในโอเชียนิดนะเนาะก็เลยมีรูปลักษณ์ที่สวยงามมากๆนะคะ จนทำให้เทพพลูโตหรือว่าเทพเฮดีสเนี่ยตกหลุมรักนะคะ แล้วก็ฉุดนางเนี่ยไปยังยมโลก พวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกนะคะ happy มีความสุขกันมากๆนะที่นั่นนะคะ
หลังจากที่ลิวเคเสียชีวิตตามอายุขัยนะคะ เทพเฮดิสก็ได้พาร่างของลิวเค ไปยังทุ่งเอลิเซียน แล้วก็เสกร่างของเธอเนี่ยให้กลายเป็นต้นปอลาขาวนะคะ ซึ่งต้นปอลาขาวเนี่ยก็เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของเทพเฮดิสด้วยเช่นกันนะคะ ก็ story เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องลับๆที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงนักในมุมของนางไม้พรายน้ำ แล้วก็นางเงือกที่เป็นที่รักแล้วก็ที่ชังแล้วกันของเทพเฮดิสกับเทพีเพอร์เซโฟนีนะคะ ที่ซินอยากจะเอามาเล่าเพิ่มเติมให้ฟังเนาะ ถ้าทุกคนสังเกตดูนะคะ เราก็จะเห็นว่าในเทพกรีกเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีการวาดให้พรายน้ำหรือว่า เนเรอิดโอเชียนิดเนี่ยเป็นในรูปลักษณ์ของนางเงือกเท่าไหร่นะคะ จะไม่ค่อยมีการผสมร่างสัตว์เข้ากับร่างมนุษย์ในภาพวาดทั้งหมดนะคะ แต่ว่าในตำนานที่มีการเขียนขึ้นมาเนี่ยก็มีการอธิบายว่าฝั่งของโอเชียนิสที่มีทั้งหมด สามพัน ตนเนี่ยมีโอเชียนิดตนหนึ่งที่ชื่อว่าดอริสนะคะ ที่ให้กำเนิดนางเงือก ห้าสิบ ตน แต่ถ้าเราลองสังเกตดูนะคะ ในตำนานของกรีกหรือว่าโรมันเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นรูปลักษณ์ของเหล่าเทพที่ไปปะปนกับสัตว์เท่าไหร่นะคะ ซึ่งท่อนล่างของปลาเนี่ยก็ยังถือว่าอ่าเป็นสัตว์อยู่ดีนะคะ ดังนั้นเมื่อมีการพูดถึงเรื่อง mermaid เนี่ยก็มักจะแยกออกจากกลุ่มที่เป็นนิมอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ไซเรนของเทพปกรณัมกรีกเนี่ยก็จะเป็นนกด้วยนะคะ ไม่ได้มีท่อนล่างเป็นหางปลาหรืออะไรแบบนั้นนะคะ ก็ทั้งหมดของคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ รวบรวมมาให้สั้นๆสำหรับคนที่สนใจเรื่องนิมนิมเฟียนะคะ ตำนานของพรายน้ำแล้วก็นางไม้ของกรีกนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองโหวตกันไหมคะว่าอยากให้เทพองค์ไหนมาก่อนดีนะคะ อยากจะไปทางบาบายาก้าก่อนหรือว่าอยากจะไปทางมอริแกนก่อน หรือว่าอยากจะไปทางเทพบาสเตสของอียิปต์ก่อน ก็โหวตกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวซินจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำมาเป็นคลิปให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย